ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ 10 ลางร้าย ลางบอกเหตุ หากทำอาจมีภัยถึงชีวิต คนโบราณว่าไว้ คนโบราณมีความเชื่อว่าถ้าจิ้งจกร้องทักห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด โดยเฉพาะการเดินทางไกลอาจจะไม่ปลอดภัย โดยถ้าเสียงนั้นอยู่ด้านหลังหรือตรงศีรษะ ให้เลื่อนการเดินทาง แต่หากเสียงร้องทักอยู่ด้านหน้าหรือซ้ายให้เดินทางได้ จะทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นสะดวกสบาย คนโบราณมีความเชื่อว่าถ้าตุ๊กแกร้องตอนกลางวัน เชื่อว่าจะมีเหตุร้าย เนื่องจากคนโบราณเชื่อว่าตุ๊กแกคือวิญญาณของปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้ว มาอาศัยอยู่คอยคุ้มครองลูกหลานจากภัยอันตรายนั่นเอง แต่ตามปกติแล้วตุ๊กแกที่อาศัยในบ้านมักจะร้องตอนกลางคืน ดังนั้นถ้าร้องตอนกลางวันถือเป็นลางบอกเหตุร้าย คนโบราณมีความเชื่อว่าถ้านกแสกเกาะหลังคาบ้านจะเกิดลางร้าย เพราะนกแสกเป็นนกที่ถือว่าให้ความอัปมงคล เนื่องจากโดยธรรมชาตินกแสกมักจะไม่มาปะปนอยู่ตามที่อาศัยของคน จึงเป็นที่มาว่าหากนกแสกมาอยู่ตามบ้านเรือน นั่นคือลางร้ายที่กำลังจะมาแล้ว คนโบราณมีความเชื่อว่าท่านนกถ่ายรดบนศีรษะ เชื่อว่าจะโชคร้าย หากกำลังจะออกเดินทางแล้วถูกนกถ่ายรดที่ศีรษะซะก่อน ให้หยุดการเดินทางทันที หรือเลื่อนกำหนดออกไปเป็นวันรุ่งขึ้น คนโบราณมีความเชื่อว่าถ้าตอนกลางคืนถ้าได้ยินเสียงคนร้องทักห้ามขานรับ เพราะเชื่อว่าเป็นเสียงของดวงวิญญาณ อาจจะมาหลอนมาหลอกหรือเป็นการเชิญวิญญาณเข้าบ้าน คนโบราณมีความเชื่อว่าถ้าหากสัตว์ป่าเข้าบ้าน เชื่อว่าจะนำความอัปมงคลมาให้ ควรจุดธูปเทียนดอกไม้และเชิญให้ออกจากบ้าน พร้อมกับขอพรให้นำพาสิ่งดีงามมาให้ คนโบราณมีความเชื่อว่าถ้าหากกำลังสางผมหรือหวีผมแล้วหวีหักคาผม เชื่อว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีตามมา ให้นำหวีนั้นทิ้งไปเลย ไม่ให้เก็บไว้ใช้ หรือนำไปซ่อมมาใช้ใหม่ก็คล้ายๆกับความเชื่อที่ว่าไม่ให้ใช้ของที่หักหรือชำรุดแล้วนั่นเอง คนโบราณมีความเชื่อว่าถ้าหากตอนกลางคืนถ้าได้กลิ่นธูปลอยมาจะมีดวงวิญญาณมาหา เชื่อว่าจะเป็นดวงวิญญาณของคนสนิท ญาติที่เสียชีวิตแล้วกำลังมาหา คนโบราณมีความเชื่อว่าถ้าหากนกในกรงที่เลี้ยงไว้ร้องในเวลากลางคืนจะมีเรื่องร้าย เชื่อว่าจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือเกิดเรื่องไม่ดีภายในบ้านต้องระมัดระวังตัวไว้ให้มากๆ และนี่คือความเชื่อโบราณบางส่วนที่เรานำมาฝากกัน อย่างไรก็ตามความเชื่อนี้เชื่อไว้ไม่เสียหาย เพราะอย่างน้อยก็เป็นลางบอกเหตุที่ทำให้เราระวังตัวและมีสติมากขึ้นในการใช้ชีวิตนั่นเอง